สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวแล้วก็ผ่ารอกนะครับสปินนะครับรอกสปินงานสปิวนะครับผมงานสปิวก็จะเป็นรอกของ Banax นะครับ Banax รุ่น ที วี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ก็เป็น รุ่นที่จำหน่ายมาค่อนข้าง นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับในบ้านเรานะครับก็ น่าจะมีนะนะนักตกปลาหลายท่านนะครับรู้จักนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เอาไปตก งานสปิวนะครับงานสปิวปลาน้ำจืดตกปลานิลอะไรเงี้ยครับหรือว่าตกปลาเล็กๆตามชายฝั่งพวกปลาเห็ดโคนนะครับอะไรเงี้ยครับเอามาผ่ารอก ให้นานาดูกันนะครับสำหรับสเปคข้างกล่องเนี่ยลูกปืนเนี่ยน่าจะสามนะครับสามตลับนะครับผมแล้วก็รอบเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับนำเข้าโดยบริษัทสยามซูนะครับสยามซูนะครับแล้วก็ผลิตในประเทศจีนนะครับก็เปิดกล่องออกมานะครับผมก็จะมี คู่มือไดแกรม นะครับ นี่นะครับไดแกรมนะครับ แล้วก็ ใบรับประกันนะครับใบรับประกัน น้ำหนักรอกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมถือว่าเบามากๆนะครับขนาดรอกก็จะเท่ากับเบอร์ห้าร้อยนะครับสปินเบอร์ห้าร้อยนะครับอ่า นี่ครับเล็กนะครับ รอกสปินเบอร์ห้าร้อยนะครับ ก็เหมาะกับงานสปิวนะครับตรงงานเลยนะครับผม นะครับ ส่วน การหมุนก็ถือว่า คือรอกเบอร์เล็กๆขนาดนี้นะครับมันไม่ต้องการแบบว่าการเรียงสายที่ แบบเรียบเนียนหรือว่าการหมุนที่มัน smooth มากๆนะครับเพราะว่า มันเป็นรอกขนาดเล็กทีเนี้ยการ ขึ้นลงของแกนชักหรือการเรียงสายเนี่ย มันอาจจะไม่มีผลเยอะนะครับถ้าเทียบกับรอกตีเหยื่อปลอมที่ต้องแบบ หวด เหยื่อออกไปเนี่ยเพื่อจะต้องที่จะต้องทำระยะนะครับนะครับ spool มันก็เลยหน้ามันก็เลยจะแคบๆนิดนึงนะครับสีก็สี body กับสีโรเตอร์เนี่ยก็จะจะเป็นสีออกทองๆนะครับผมแขนเป็นแขนเสียบนะครับแขนเป็นแขนเสียบสลับซ้ายขวาได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ครับเดินหน้าถอยหลัง นะครับก็ คาดว่า เชื่อว่าน่าจะมีน้าๆนะครับหลายๆท่านนะครับมีติดบ้านไว้นะครับรอกรุ่นนี้นะครับน่าจะมีกันหลายท่านเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมนะครับก็เป็นรุ่นที่ ทนใช้ได้รุ่นหนึ่งเลยนะครับผมอ่า ก็ขึ้นชื่อของ Banax อยู่แล้วนะครับผลิตรอก spinning นะครับเพื่อความทนทานนะครับผมนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิกเสียงนะครับ เดี๋ยวดูคลิกเสียงก่อนครับ อ่า เนี่ยครับ คลิกเสียงเวลาปลาลากนะครับ นี่ครับ คลิกเสียงก็ดังได้ยินแน่นอนครับ แขนหมุนนี่ครับ แขนเสียบนะครับ แกนหกเหลี่ยมนะครับ ก็เปลี่ยนได้ซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนได้ซ้ายขวา แขนก็จะเป็นแขนตัวนี้จะเป็นแขนย้ำตายมานะครับ แขนย้ำตายมา แล้วก็ ตัวแขนจุดนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ spin cap นะครับ spool นะครับ ฝาเบรกนะครับ ฝาเบรกก็จะไม่มีคลิกเสียงนะครับ นี่นะครับ spool นะครับ spool เป็น anodize นะครับ อลูมิเนียม anodize สีออก อ่ากึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งทองนะครับ แล้วก็สกรีนต่างๆนะครับ เนี่ยครับ สเปคอยู่ตรงนี้นะครับ สาย สอง ปอนด์นะครับ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ สี่ ปอนด์เนี่ยมันได้ เก้าสิบห้า เมตรนะครับ หก ปอนด์ได้ หกสิบ เมตรนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตัวกรีดเสียงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ผ้าเบรก เดี๋ยวไปดูผ้าเบรกกันหน่อยนะครับ ผ้าเบรกมีแค่แผ่นเดียวนะครับ เป็น เป็น เป็นสักหลาดนะครับ ผ้าเบรกสักหลาดชุบน้ำมันนะครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ แผ่นเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของโรเตอร์กันนะครับ อ่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของโรเตอร์นะครับผม อ่า นะครับ นี่ก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบ ไม่เยอะนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ line roller นะครับ line roller ก็เป็นตัว roller เลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟิตมากนะครับ มันก็จะหลวมๆนะครับ เพื่อให้ตัว เพื่อให้มีช่องว่างในการหมุนนะครับของ roller นะครับ ก็ใช้โดยการหยอดน้ำมันเอานะครับ หยอดน้ำมันหยอดจระบีเอานะครับ <laughs> ครับ สปริงเปิดปิดหน้ารอกจะเป็นขดสปริงแบบนี้นะครับผม อ่า นะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว body นะครับผม อ่า body ก็เนี่ยครับ เล็กๆนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ หรือ body กัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบภายในนะครับ ของเจ้ารอกตัวนี้นะครับ ฝา body ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับ ลูกปืนวงในอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ และก็ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นตัวเรียงสายนะครับ ก็จะใช้ แหวนตรงนี้ครับ เพจตรงนี้ครับ มาอยู่ในร่องในร่องของตัวนี้นะครับ ในร่องของฝารอกฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่า นะครับ คือแหวนของตัวเนี้ย เนี่ยครับ มันก็จะมาเข้ามาอยู่ในร่องของตัวนี้นะครับ ของฝาฝั่งนี้ครับ ก็จะทำหน้าที่ในการประคองและก็เรียงสายไปในตัวนะครับ ก็อยู่ติดกับชุดเฟืองเลยนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับของรอกรุ่นนี้นะครับผม ก็งานก็เรียบร้อยดีนะครับ งานเรียบร้อยดี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ ครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ ถ้าจะถอดลูกปืนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันมีลวดล็อกอยู่นะครับ ต้องเอาลวดตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ ลูกปืนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วงในจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สามมิลนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของระบบ ลูกปืนการตีกลับนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองพิเนียนนะครับผม ตรงเฟืองพิเนียนก็จะมีลูกปืนอยู่นะครับ หนึ่งตลับนะครับ และก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น อ่า คล้ายๆกับตัวเฟืองนะครับ ตัวเฟืองทำหน้าที่ก็คือเป็นการตีกลับนะครับ อ่า นะครับ การตีกลับ เพราะว่ามันจะมี ตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันก็จะไปสั่งให้น็อตเนี่ยเขี้ยวตัวนี้ครับ ส่งมาที่ ด้านในตรงนี้นะครับ จะมีแผ่นอยู่นะครับ เพื่อมาล็อก มาล็อกกับตัวเฟืองตัวนี้นะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับผม วงในอยู่ที่หกมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสามมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ เฟืองพิเนียนก็โอเคนะครับผม งานกัดกลึงนี่ทำออกมาได้ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับผม อ่า นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแกนตรงนี้นะครับ แกนนี้ก็เป็นแกนสแตนเลสนะครับ แกนสแตนเลส อ่ะ นะครับ ก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ สำหรับรอก Banax TV หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ก็เหมาะสำหรับงานสปิวนะครับ งานสปิวตกปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นรอกที่ service เองได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็สามารถ อ่า หาอะไรครับ กับทาง อะไรนี้ไม่น่าจะหายากนะครับ เพราะว่าทาง Banax เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะลองมีรองรับนะครับ อยู่แล้วนะครับผม อ่ะครับ ก็เอามาผ่าเป็นข้อมูลให้กับนาๆนะครับ ได้ ดูกันนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ น่าใช้ตกปลาเล็ก เน้นงานลุยๆนะครับ สมบุกสมบันนะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ